ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
สำนักงานทางหลวงชนบทที่ 12 สร้างถนนสายบ้านวังไทรบ้านปะเด็ง อำเภอธารโตจังหวัดยะลา ระยะทาง 5 กิโลเมตรเสร็จแล้ว ในวงเงิน 44.999 ล้านบาท บรรเทาความเดือดร้อนประชาชนในพื้นที่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์กรมทางหลวงชนบทแจ้งว่าสำนักงานทางหลวงชนบทที่ 12 ได้ดำเนินโครงการก่อสร้างถนนสายบ้านวังไทรบ้านปะเด็ง ตอนที่ 1 ตำบลแม่หวาด อำเภอธารโตจังหวัดยะลา ระยะทาง 5 กิโลเมตรงบประมาณ 44.999 ล้านบาท เสร็จสมบูรณ์ และได้เปิดให้ประชาชนใช้สัญจรแล้วค่ะซึ่งได้ก่อสร้างเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กกว้าง 6 เมตร พร้อมรางระบายน้ำ ทั้งนี้ค่ะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชน เนื่องจากในอดีตค่ะชาวบ้านที่จะเดินทางไปวังไทรต้องเดินทางด้วยเรือเท่านั้น ซึ่งช่วงที่น้ำในเขื่อนลดลง ก็จะไม่สามารถสัญจรทางเรือได้ ทำให้ประชาชนได้รับความลำบากเป็นอย่างมากค่ะปัจจุบันที่ถนนสายดังกล่าวนะคะก่อสร้างแล้วเสร็จทำให้ประชาชนและนักเรียนที่อาศัยอยู่ริมเขื่อนเข้าออกจากหมู่บ้านวังไทรสู่บ้านปะเด็งและเข้าสู่เส้นทางหลักสายยะลาไปยังอำเภอเบตงได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยมากขึ้นรวมถึงส่งเสริมการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่เช่นทุเรียนและยังช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวริมเขื่อนบางหลางได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th